โอ้ยเฮียสวัสดีค่ะไอเฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการทีมไฟเทเมอร์นะคะไอเฮียนะคะ อยู่กับไอเย็ดมอนกับไอ
ทำไมต้องเรียกชื่อผมผิดทุกคลิปทุกคลิปทุกงาน เต็มหน้าเลย G-Man อยู่ไหนอะ หยุดจบจบจบการเปิดคลิป
สวัสดีค่ะไอเฮียค่ะโอ้โห
โอเคมาวันนี้มาเล่นแมป
คิวกู
วันนี้เราก็อยู่กัน3คนนะคะทุยเฮียคุยพูด ค้าทำเฮียอะไรเนี่ย
ก็มึงเป็นตุ๊ดไง
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการทีมไฟเกมไม่เมื่อนะฮะ
ไม่เมื่อไม่เมื่อเอายิงกระสุนขัดลำกล้อง
โทษครับพี่ครับโทษครับพี่ครับโทษครับ
ไป ทางไหนวะ
ทีมไฟเกมเมอร์ครับผม
ทางไหนวะ
ก็อยู่กับเราเอิร์ธออมนะฮะแล้วก็ไอเย็ดมอนนะ
ทั้งหมด ทำใจนะ
ดีแล้ว
ไปทางไหนอะ
ทำใจนะ
ไอเย็ดมอนนะหรือชื่อมันก็ชื่อว่าปอนนะฮะ
ไปทางไหนวะ
นี่อ่านชื่อผมไม่ถูกก่อนดิ
ไม่รู้กูไม่รู้เนี่ยกูเดินเล่นเนี่ย
<coughs>
เฮ้ย
ลง
มีตรงนี้ด้วย
ทางนี้เหรอ
อะไรวะ เฮ้ยมันมีพื้นขาวๆแหละคุณลงไปแล้วนะ แมปโอ้ย เย็ดมอน
อ่ะ
<coughs> ตาย
ตายกันหมด
<laughs> โอ้โหตายแล้วกูก็ต้องเสกปืนมาใหม่
ไปไป เฮียรหัสอะไรอ่ะ กูลองอันนี้เลยก่อนเลย1 2 3 4
3576
โอ้ไม่ได้เว้ย
อ่ะกูเปิดอะไรแล้วหวัดดี
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ
<laughs>
อ
โอ้ยเฮียใครยิงกูวะ
ไอปอนไอปอน
ไม่ได้อะ
ให้กูพิมพ์รหัสให้ได้ก่อนไอ้สัส เหี้ยนี่กูยิงยัง
เออจริง
เนี่ยมึงออกมาเลยดิมึงพิมพ์ทำเชี่ยอะไร โอ้โห
อะเอาออกเลย
เอาไปพิมพ์ก่อน
อะ อะไร
ไปพิมพ์ก่อน ไม่พิมพ์ไม่ให้ออก
รหัสคือ และเอ้ยอย่าบังรหัสกันเยอะ
ลอง1829ดิ
4087
ฉันยังคงหายใจ
มึงไม่ฟังกูเหรอ
ไอ้ ไม่
ลมหายใจเข้า ไอ้สัตว์อีกาอีกาอีกา
เละ
ตกอีกา
ทำร้ายสัตว์ด้วย
เร็วเร็ว
<laughs> ผมยังพิมพ์ไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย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 อย่าคิดอย่าคิดอย่าคิด ตายแล้วไปเกิดกรง
อย่าคิดนะ
182ก็
ตายแล้วไปเกิดกรงใหม่
อย่าคิดแล้วอักได้ปะปืนอักได้ไหม
ตายแล้วไปเกิดกรงใหม่
อย่าคิดอะ ถ้าอย่าคิดเราใช้ปืนอักได้ไหม
ฮะอะไรนะ <laughs> โชว์โง่อีกแล้ว
วู้ฮู้ ไอสัตว์กูมาอยู่ในกรงเลยเนี่ยอีเอ้ย
ไปเร็วๆดิ
5
ด่านนี้ด่านเดียวนะไอ้สัส
7 6ใครด่ามึงอยู่วะ
ไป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 เร็วเร็วไอ้ปอนมึงได้ยังวะ
ยังไม่ได้เลย
3576
เฮ้ยกูขอยิงมึงหน่อย
3576อย่ายิงอย่ายิง
ไม่ใช่
1920
3576 1920
ไอ้เหี้ยกูว่าเสียเวลาเพราะ
ไม่ใช่
รอแม่ง กู
ไอเอิร์ธบังทำไม
4078 4078
4078
เออไอ้สัตว์
เฮ้ย กูเดาอีกนะอ๋อโอ้โหสุดยอด้สุดยอด
เย ติตากล้องน้ำ
ไอ้เหี้ย กูมาอยู่ในกรงเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้พลังงาน
พลังงานไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะสู้ปืนลูกปืนกูไม่ไอ้สัตว์เอาเหี้ยประตูเปิดเอง
เอาเปิ
มึงนำเลยไป
ดเองเหรอ
ตากล้องมึงนำเลยไป ตูมเปิดเองอ่ะมึงนำเลยกล้อง ไอ้กล้อง ไอ้เหี้ยตากล้อง
Let the game begin.
ไอ้ เหี้ยมึงย่อเข้าไปดีให้มันเล้าอารมณ์หน่อย
สดเว้ยสด
แบบประมาณให้ทำอะไรให้มัน enjoy ใช่ไหม
Enjoy.
อ่านดิ
enjoy สนุกสนาน
Do you really think? คุณคิด ว่าฉันสนุกกับนี่เหรอ
เอา สนุกดิสนุกสนุก
เอาสนุกสนุกแม่งกูจะแคร์เด้อเหี้ย
ถามได้
จะแปลผิดแปลถูกมั่งนะครับ
มาห้องนี้ห้องนี้
อ่ะเปิ
แล้วบอกให้ตากล้องนำ
ดไป ตากล้องนำไปเลยไป
ไปรูดของก่อน
เอาตากล้องไม่สดเลยอะตากล้องไปเลยไป
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
เจอเขาจนได้เลยกูแต่ก็ไม่ตกใจเท่าไหร่อ่ะกะโหลกอ่ะ
พลังงาน อ้าวเฮ้ยประตูปิดเอง
เอาไปหนึ่งกะโหลกไอ้หนู เฮ้ยมากองอะไรกันตรงนี้วะ
เข้าอีกห้องนึง น่ะมีตาเต็มเลยอ่ะ มีแมวมอง
ฟ้ามีตาเป็นกับมีจริง
โจะโจะ
ใครทำชั่วเคยอ้วนจังกะวิ่ง
อ้วนด้วยอ่ะอ้วนอ้วน
เพลงเหี้ยอะไรวะ
เปิดดิเฮ้ย
ไปรู้เสร็จแล้วไป
กล้องเอาไปหมดเลย
เฮ้ยมันมีแกะให้เปิดอยู่ เปิดให้หมด
แล้วแต่เลย
มึงเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
แกะ บ้านกูเรียกแกะทำไมอ่ะ สัตว์
บ้านอะไรบ้านนอก
มันนอก
สัตว์ว่ากูมึงว่ากูมึงว่ากูเหรอฮะ
แล้วก็ยิงกันแล้วก็ยิงแล้วก็ตายแล้วก็ตายแล้วก็ตาย
ไปดีกว่าไม่สนใจ
ไปดีกว่า
อ่ะ เฮ้ยกะโหลกเว้ยเฮ้ย ไหนไหนใคร
ไหนก็โลก
กะโหลกเปิดดิใครกะโหลก มึงอะ
เอ้ยกูไม่กะโหลกกูเกรียน
เฮ้ยเอ้ย
ผมยอมละเอ้ยอุ้ย
ไอ้รัดระเบิด เฮียได้ยินเสียงกูก็รู้แล้วระเบิด
มาห้องนี้อ่ะ อือหือ
ยิงแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เฮียยิงแล้วมันไม่ตกว่ะเอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮียกูก็เห็นไอ้สัตว์เอ้ย โอ้
I see you
ย
นี่ไงอันเนี้ยใครๆก็แปลได้แปลตามสบายเลย
you don't see me ฉันเห็นคุณแต่คุณไม่เห็นฉัน เอ้ย
ไม่มีแต่ฉันเห็นคุณคุณไม่เห็นฉัน เก็บไปแล้วเปิด
เอ้ยเอ้ยมีวายมีวาย
มีทำไมเหรอมีทำไม
เฮ้ยกุญแจเปิดเลยครับ
กูยิงแม่งทิ้งหมดอะมึงถืออะไรมา
ใจเย็นใจเย็นอุ๊ยอุ๊ย
อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูกูขอโทษ
ยิงแล้วหนาไอเอิร์ธ
กูขอโทษ
ไปไป
ถืออันนี้ดีกว่า
โทษ ผมขอโทษครับ
เฮ้ยมีเลือดมีเลือด
ไหนเลือดอะ
อ้าวเฮ้ยไฟ
วิเลือด
กูเดินมากระจกแตกเลยเว้ย
เลือด
เออ
ไม่ใช่กระจกไอ้สัตว์กระจกบ้านพองหน้าจอไอ้ควยบ้าน
เอา
เอ้ย
นอกทิพหายเลย
หน้าจอมึงทำมาจากอะไรอะ
ทำมาจากเหล็ก
เหล็กเนาะ
ไปออมสินไปกันเถิด
เหล็ก เหล็กเนาะ สัตว์
ตะลุย ไอ้ตู้นี้มันมีอะไรบ้าง
อือหือกูขึ้นเลยไป นำดิไอ้หนู
ฮะแกะรั่ว แกะรั่วดมแกะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยอะไรวะดังวิ่งเลย
ใครเล่นอะไรวะเฮ้ยมาจากไหนอะเมื่อกี้ไม่มีเลย
เอา
อะไรเลยวะ
พลังงานปะเนี่ย
ทึนทึน
อะไรเมื่อกี้ไม่มี
ทัช
เมื่อกี้อะ
no one
เดี๋ยวบอกมึงจะยิงไง
โอ้มีอยู่แล้วห้องนี้มีตู้ผี
เดี๋ยวบอกมึงจะยิงไง
มีพลังงาน
ด้วย
กูไปดีกว่า
ไหนตู้ผีตู้ผีแล้ววะ
ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
อยู่ดีตู้มาไอ้สัตว์เอ้ยมึงอย่าดิ
อ่านดิ
อ่ะ
เอ้ย
ซัมรูมบางห้อง คุณไม่สามารถตรวจสอบคนเดียว โอ๊ยไอเอิร์ธ
เอา ไอ้เหี้ยกูกดเล่นนะเว้ยกูมองไม่เห็น
โอ้
ขอโทษ ขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ขอโทษครับ
อ่ะเขาบอกว่าบางห้องคุณไม่สามารถตรวจสอบคนเดียว
เอ้ยใครยิงกู
ไป เข้าไปเลยห้องนี้
งั้นกูเข้าเลยละกัน
เปิดได้หรือเปล่าตรงนั้น
เฮ้ยเฮียจะให้กูเข้าไหมเนี่ย
ตรงนั้นเปิดได้หรือเปล่า
ไม่ได้
เปิดไม่ได้
ล็อก
นี่ไงมีกุญแจ
กุญแจ
เนี่ย
ล็อก
กุญแจล็อก
เริ่มเลย ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
เฮียแม่งเมทัลเนี่ยล็อก
อือหือ
เฮ้ยในตู้เนี้ยลองเปิด เอาเปิด
วิ่งมาแล้ว
เฮ้ยกุญแจเนี่ย
หยิบไปหยิบไป
เก็บ
เฮ้ยเฮ้ย
บัตรดำ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยห้องล็อก
อาเบส
กูอยากเข้าไปด้วย
มาลงมาลงมา
เฮ้ย
กูไม่สนกูไม่สนกูเข้าไป
เอ้า ลงไม่ได้
ไปข้างๆไปข้างๆ
ด้วย
เอ้า
นี่ไปข้างๆแล้วไปข้างๆแล้วปอนไปข้างๆแล้ว
แอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แอะ
เอิร์ธเองจะบินเข้ามาทำไมอะบินเข้ามาตายไปเนี่ย
กูอยากมีส่วนร่วมอ่ะ
เป็นพวกเด็ก
ทำไมอ่ะกูเด็กเรียนอ่ะ
เด็กอดอยากเด็กอยากมีส่วนร่วม
เอ้ย
ฮะ
ออมสิน
รอ
รอดเปล่า
อาจจะ เมื่อกี้มันยังรอดอยู่เลย
รอดเลย
วู้ฮู้วู้ฮู
เรามารับแล้วครับ
้
ทีมงานมารับแล้วครับ โอ้โหต้องกดรหัส ปิดประตูไว้แล้วกันให้เขามีสมาธิ
ใครเพ้น ใครเพ้นรหัสอย่าให้กูรู้นะ เอาสมองไม่เห็นเลย
สร้างอีกาเนี่ย โอ้เปิดประตูทีสร้างอีกา โอ้โห
เออแล้วก็อะไรวะ40
ไอ้สัตว์โอ้โห
แล้วก็อะไรกว่า
โอเค มาเลยเอิร์ธ แล้วจะเอาไงต่อออมสินก็ออกมาไม่ได้เพราะว่ามีคนเป็น 1 2 3 4อ่ะได้เปล่า
ก็ไม่กด V มาดิ
เอออะไรวะ โอ้เหี้ยช่างแม่งเดี๋ยวคลิปยาว
วี
วิ่งอาร์เดอร์แชมเปี้ยน
วี
ไม่มีอะไรนะฮะ
เอ้ย
ไม่มีอะไรนะฮะ
ได้ยินอะไรกันนั่น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อ้าวนี่มันห้องอาหาร
เอออะไรวะอะไรวะ
อะไรวะเสียงอะไรเสียงอะไร
เหมือนมีเสียงพลังเหมือนมีเสียง
เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนใครพูดเลยอะ
น่ะมีกระดาษตรงนั้นน่ะไม่กล้าไปเก็บแล้ว
โหเลือด
เก็บเข้าไปดิ
ไปดิ
เฮ้ยมีอะไรให้กดด้วย
หมอบ
ใครอะ
กูไปกด
งั้นผมขอเก็บแล้วกันกระดาษ
ไม่ได้วะ
You are not my only subject you are my pet
สัตว์เลี้ยงนะวะ
คุณคือสัตว์เลี้ยงของฉัน
อ๋อกูคือนั่น คือเพชรก็คือเพชรใช่ไหมก็คือนั่นคุณคือเพชรของฉัน
เดมอนเดมอน ใช่ไหมไอ้สัตว์มันจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้สัตว์
อย่าขอโทษขอโทษครับพี่ขอโทษครับผัวจ๋าหนูขอโทษ
เอ้า
เอียไม่
ตายคู่เลย
ใจหาเลย
ไปดีกว่า
อะเอามาอยู่ในลูกกรงเฉย
แอนแมนวิ่งแมน
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยจะได้ป๊อปหันไงพี่อะ
เต้น เต้น
เอ้า ไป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 ซ้ายซ้ายซ้ายฮะ
เต้น
วิ่ง
เต้น ประตูเนี้ยเข้าไปยัง
ยังโอ้โหห้องกว้างซะ
ห้องกว้างเนี้ยมักจะมีอะไรเฮ้ย ยิงเลยฟันเลย
อะไร กูยังไม่ได้ยิงมึงเลย
ห้องนี้ห้องนี้
สัตว์ทำตาแดงใส่เดี๋ยวกูยิงหัวแตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกว่าห้องกว้างอุ้ย ห้องกว้างๆมักจะมีอะไร
เฮ้ยแล้วตัวอะไรมา
เห็นอันนี้
เฮ้ย นี่กูได้แดกเป็นไงล่ะ
โอ้โหดูมันดูมันดูมันดำ
เฮ้ยมีแกะว่ะ
แกะบ้านแปะมึงอะ
เฮ้ย เขาเรียกเก๊ะ
เกะไอ้สัตว์โชว์ลาว
เอาไอ้สัตว์กูจะได้ภาษาบ้าไอ้เหี้ย
มันลาวใช่ไหม
มีปัญหาเหรอ
มี อุ่นอะไรบินได้
ฟัน ฟัน
อุลตร้าแมน
จุย
คุณจิ
I don't know how
คุณจิอุลตร้า
เฮ้ย
long live
แมน
ไม่ใช่อะไรต้องถามไว้อะไรบินได้ก่อนแมนแสงอุลตราไวโอเลต
me
นั่นน่ะเขาบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่นานแค่ไหน
Shut up bitch
ทำไมต้องยิงปืนเนี่ยหนวกหู
อะไร
คุณหนวกหูไอเอิร์ธว่ะ
มาก มันคือใครเนี่ย
ฉันไม่รู
เฮ้ย
้
you อะไรวะอ่านไม่ออกมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เข้าไปดิ อยู่
You will die คุณจะตายเหรอ
เข้าไปดิ
เอ้ยกูมีโทรศัพท์มาฝาก
มันอ่านว่า you will die
เอ้ยมึงเดินเข้าไปไอ้
คุณกำลังจะตาย
เหี้ย
Burn in hell
เอ้ยกูมีโทรศัพท์มาฝาก
เผาในนรก
เอ้ยปิดประตูก่อน เฮ้ยเหี้ย
เชี่ยอะไรอีกวะ ตอนกูมาอยู่นี่คลายแม็กจริงๆ
ไอสัตว์เอ้ย
อย่าบินอย่าบินอย่าทำ
เอ้ย กูมีกล่องที่อะไรก็ไม่รู้มาฝากว่ะ
อย่าส่งเสียงดัง
กูรู้ไอ้สัตว์กูรู้ไอ้เหี้ย
อ้าว
เอ้า ไอ้สัตว์ จะเล่นเหรอ
โอ้ยกูขอโทษกูขอโทษ
ไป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 
ผัวจ๋าหนูขอโทษ
กินนี่มิง
เฮ้ยเนี่ยห้องเนี้ยห้องสุดท้ายยังไม่ได้สำรวจ
ไหน เฮ้ยมีกุญแจ
ห้องนี้สำรวจยัง
ไม่มี
เก็บดิเก็บแล้วจะเกิดอะไรขึ้นปะ
คือไม่มีอะไร
เก็บดิ
มายืนเล่นเหมือนเมื่อกี้ดิเป็นอะไรไหม
เฮ้ยเจ้า
อะไรวะโอ้มีด
เฮ้ยเจ้า
เฮ้ยระเบิด
ระเบิด
<laughs> ไม่ได้แดก
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้ยมึงจะเล่นกล้องเหรอจะเล่นกล้องเหรอ
พอละมั้ง
เฮ้ยมีกุญแจ
เฮ้ยลองเล่นกล้องในตึกนี้ดิกูอยากรู้ว่ามันจะเป็นไงวะ
ไม่มีอะไรแล้วมั้งไปดีกว่า
ยิงไม่ได้อะ
ไปไหนต่อ ปืนนี้แม่งน่ารำคาญว่ะคิดมันเล่นดิ
ไอ้กูเห็นมันเก๊ะมีเก๊ะเลย
เก๊ะ เอ
อะกูพูดถูกแล้วไหม
อ แจ๊ะแจ๊ะเหี้ยอะไร
แกะ
เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้เปิด
กลัวไฟไปด้วย
อะไรเนี่ย
ห้องนี้เปิดว่ะ
เพื่อความสว่าง กลัวไฟไปด้วยเพื่อความสว่างมันเข้าไปดิ
ถือมา จะถือมาทำไมนี้
N it near
เอ็นอิทเนีย เนีย
เหี้ยไม่เลย
อ่ะลง ขอลงแล้วกัน
You are not alone
เฮ้ย
เฮ้ย
ตามสบาย
เฮ้ยกูขอลงด้วยกูขอลงด้วยไอ้สัส
อะ
ไอ้เหี้ยโดน
โดนประตูหนีบ
You are not alone คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเอาก็ใช่ไงไม่ได้อยู่คน
เฮ้ยรถไฟไหม้
เอ้
เดียว
ยน้ำมันเพิ่มขึ้นมาว่ะ
ก็ตายซะไอ้หนูไป
เฮ้ยน้ำมันเพิ่มขึ้นมาไอ้สัส
เอาไป เฮ้ย ตู้มีกุญแจแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
อ้าว
อะไร
โอ๊ย
จะเล่นระเบิดทำไมวะ
โอ้โห
เหี้ย
แมปนี้เขามีระเบิดกันด้วยอะ
เออมันไม่ได้ผีมันปาได้เลยเนี่ย
เอ็กทีฟสปาร์ตัน
มันออกมาแล้วมันก็ปาเว้ย
หยุดยิงกันได้แล้วขอให้แมปมันสงบมั้งเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
เอ้ยผมมีของขวัญมาให้
แล้วเขาไม่เกิดเลยโอ๊ย แล้วเขาไม่เกิดเลยอ่ะคุณออมสิน
เป็นเมทัลเกียร์
ผมมีของขวัญมาให้
ติด โอเค
มีของขวัญมาให้ครับ นี่ครับ
กูไม่เอา กูไม่เอา
เดี๋ยว ถือมีดไปดีกว่าป่ะ เราไปจัดกูพร้อมบวกละ
เฮ้ยไปในห้องนู้นดิห้องยาวซะด้วยโอ้ยน่ากลัว วิ่งเลยครับ
วิ่ง ปืนพก
เอ้ยแป๊บนึง
วิ่งดิหา
แป๊บนึง Day Hungry เอ้ย Day Hunger
วิ่ง
ทำไมกูชอบอ่านเป็น Hungry วะ
hunger ก็มันก็คล้ายๆกันแหละคำ
วิ่ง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 
hunger ก็แปลว่าหิว เฮ้ย
Hunger แปลว่าฆ่าค่ะ
เอา เหรอ
หิวพ่อ
เอาเหรอ
ฮะใช่เหรอ
ใช่เหรอ
hunger แปลว่าหิวไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมัน hunter
เออไม่ใช่ hungry
เฮ้ยมันมีสองคำไอ้ควาย
hungry นุ่น หิว Hunger นุ่นค่ะมึงรู้จัก Hunger Game ไหม
อันนั้นมัน hunter ไม่ใช่ไง
The Hunger Game
สัตว์
มันหิวเกมเปล่า
Hunger ควย ส้นตีน หิวเกมพี่ไอ้
ไป
อ่ะเดี๋ยวกู
เดิน
พ่อง
แปลดูก่อน
เหี้ย
H H
เออมึงออกไป
H U N G E R Hunger After ความหิวไอ้ห่า
แปลเลยสัตว์
เตะแม่งยอดหน้าเลย
ใช่เหรอ
ความหิว
Hunter นุ่นไอสัตว์แปลว่า อะไรวะ
Hunger มันก็แปลว่าฆ่าได้เหมือนกันนะเว้ย
ไม่ได้มันแปลว่าหิวอย่างเดียวมันแปลว่าความหิวอย่างเดียว
ได้ว่ะไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งอ้าง
ได้ว่ะ
อย่าเพิ่งอ้างอย่าเพิ่งอ้าง
ไอ้เหี้ยแล้วมึงรู้จัก Hunger Game เปล่าไอ้สัตว์
มันเรียกว่าฮัน
ก็
ไอ้เหี้ยหิวเกมเหรอไอ้เหี้ยแม่งไล่ฆ่าเนี่ยหิวเกมไอ้สัตว์
เก มหิวไง เกมหิว ต้องหาอาหาร
มาเถียงเรื่อง Hunter เกมแล้วฮะ ไอเออมันผิดนะฮะ
เอ้ย
ผู้ชมลองไปแปลเองได้เลยฮะ
ห้องนี้มันมี
Hunter ไอ Hunger แปลว่าหิว นะฮะ
ห้องนี้มี
ไม่รู้กูเปิดแม่งเลยเอ้าเหี้ยทำไมเปิดไม่ได้อะ ต้องไปหาของมันบอกให้ไปหามึงเอามาจากไหนอะ
ไม่รู้กูเห็นมันแปลกๆอยู่ด้านบนอะ
อ้าว ไม่บอกคุณผู้ชมหน่อยอะ
เอา
เอ๊ะ
ไม่รู้ว่ากูเปิดแม่งเลยเฮ้ยกูเห็นห้องด้านหลังมันมีอีกห้องนึงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนวะ
ตามกูมาดิ
อุ๊ย
เอ้าไอ้เหี้ย
ประตูปิด
ห้องมันปิดว่ะไอ้เหี้ยปิด
อ้าว
โหยเหี้ยไปแล้ววะ
เอ้ยอะไรวะ
ข้างในมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เป็นห้องอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้
เมื่อกี้ข้างในมีอะไร
อ๋อไอ้สัตว์มันเป็นที่หมุนเว้ยเฮียที่หมุนฆ่าคนอ่ะอุ้ย
ฮะ
อ่านโดนกูโดนอีกแล้ว
เมื่อกี้ข้างในมีอะไรอ่ะเราไม่รู้เราไม่เห็นเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยนี่ทำอะไรได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียเย็ดเป็ด
โอ้ประตูเปิดแล้ว
วิ่งสับแล้ว
ประตูอะไรวะ
ประตูเปิดแล้ว
โดนเลยเฮ้ยประตูอะไรเนี่ยเปิดแล้ว
ไม่รู้ดิ
ประตูเปิดแล้วมานี่ดิ
ไอเอิร์ธ
นี่
อ๋อ อ่านดิ
จิ๊กซอว์ค่ะ เฮ้ย
ตอนมึงอ่านดิ
พี่ออยจริงแอมอะไรไม่รู้อันนี้อ่านไม่ออกครับ
People ทิ้งแอม
ขอโทษด้วย ก็ไปแปลกันเอาเอง
อ่ะงั้นก็ช่างแม่ง
เฮ้ย
อ่ะงั้นกูไปละ
วิ่ง
ไปไหนอะ
วิ่ง
จบแล้ว
ไปแล้ว
ห้องเนี้ยป่ะ จบยัง ไม่มีทางแล้วนี่ ไปไหนอีกอ๋อไปทางนู้นไปนู่น
เฮ้ย
อะไร I see do you do don't see
โอ้ เลยเชด
คุณฉันเห็นคุณแต่คุณไม่เห็นฉัน
โอ้ยเฮียปอนมึงไหมเนี่ยโอ้โหมึงดูห้องดิ
เอาเฮ้ยจะปิดประตูอัดหน้ากันทำไมเนี่ย
จะเปิดให้อ่ะ
เอา
<laughs>
อุ้ยแทรกโดนประตูหนีบ กดน้ำรอแล้วกัน
พอแล้วอีกอ่ะ จะไปไหมมึงจะไปไหม
กูไม่ได้กดเลยสัตว์กูไม่ได้กดเลยมือกด
เปิด
น่ะเห็นป่ะ กูยังไม่ได้กดเลยเฮีย
โอ้กลับไป สิงตู้แล้วเราเป็นผีสิงตู้
อ่ะ เอ้ยอย่าอย่าอย่า
ไอ้สินมึงมาเนี่ยเดี๋ยวมึงก็ด่าอีกไอ้สัตว์ว่ากูนำ
เอาไอสัตว์ก่อน ไปไปไป
เอฟบอล
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮีย อะไรวะ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
พลังงานไอ้สัตว์พลังงาน
โอ้ไปแล้ว
ตกใจเลยเฮีย
ฮะกุญแจ
แยกกระเด็นได้
ไปด้วย
อะมีกุญแจ
พวกเรารู้ลึกพวกเรารู้ทางพวกเราเล่นมาแล้วนะนิดนึง
มีกุญแจห้องไหนอีกอะ แต่ผมเล่นถึงตรงนี้แล้วผมก็หลุดอะ
กากไง
เพราะนั้น
เด็กกาก
มาทางนี้นี่
เด็กกาก
ง่ายไง
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไป
อ้าวเปิดได้แล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยโห แม่งพุ่งมาเลย
เฮ้ยอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะไม่บอกกูเลยอะ
รู้ยังอยู่ไหน
สัตว์ ยู
เฮ้ย
รู้แล้ว abandon your friend คืออะไรวะ
Abandon คือเพื่อนของคุณ ในนี้มีใครชื่อ Abandon
จะถูกแบบเซนเซอร์ใช่ป่ะ
ฮะ
จะแบบ abandon ประมาณแบบจะถูกเซนเซอร์ใช่ไหม
อะไรวะ
อะไรวะเล่นมุกอะไรนะ
ก็นั่นตอนที่ผมเล่นจบกับไอสินแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ไอสินมันมองเห็นเขาว่า The End ได้คนเดียวผมมองไม่เห็นครับ
อ่ะ เดี๋ยวแปลก่อน
อะไรประมาณนั้นป่ะ
อเบน
อ่ะออกดิเฮียคนกดกระดาษกดตีดิ
ไอ้เหี้ยปอน ไอ้เหี้ยปอนแม่งกด
กระดาษค้างเนี่ย ไอ้เหี้ยมันยังมีทางอีกว่ะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวขอแปลก่อนไอเบนนอนคืออะไร เนี่ยการปลดปล่อยการปลดปล่อย
เหี้ยไม่รู้แหละกูรู้ของละ
การปลดปล่อยคือเพื่อนของคุณเหรอ
ไม่รู้
มันทำนองว่าการปลดปล่อย
ไม่รู้แหละกูรู้ของหมดแล้ว
อะ กลัวมาก
เฟส
คนสมัย
ยูเฟีย
เข้าไป เลย
Face your
โอ้ยรู้
Eye of Fear
หน้าตาคุณจะดูน่ากลัวเฮ้ยเหี้ยของอะไรวะแต่ว่าเมื่อกี้ดังอืดแล้วมึงขึ้นไปเหยียบแล้วแม่ง จบเลย ขึ้นไปเหยียบทำไมอ่ะ
อ้าวมันกำลังจะแทงคนเปล่าเนี่ยมันจะเลื่อนมาเรื่อยๆเปล่า
เอ้ย
มันกำลังจะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
อะไรอีกวะไอปอนปาระเบิดไปเมื่อกี้ เอ้า
เปล่า
เมื่อกี้อะไรดัง
แล้วมันออกมาไม่รู้แล้วไม่รู้ที่เลยนะแทนที่จะมาออกตรงนี้เลย
แย่ เออเหี้ย
แป๊บนะแล้วเมื่อกี้เห็นศพคนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เอาอยู่ตรงนี้
ไปไปไป
เร็วดิไปพร้อมต่อ
ทางนี้แน่เลย
ลุยต่อ
โอ้เป็นไม้หมดเลย
เฮ้ย
ทุบเลยเปล่า
ปลามีดใส่ปลามีดใส่
กูจะยิงแล้วนะกูจะยิงนะ
ป ลามีดใส่
ลบ
เอาไอ้สัตว์
ไม่แตก
ก็บอกให้หลบ
สงสัยต้องไปหาอะไรเปล่า นี่มีศพคนอยู่ตรงนี้ออมสิน
ทางไหนวะเนี่ย
โห
นี่ ศพเฮ้ยจะไป
เอิร์ธเรามาเบรกแดนเล่นเบรกแดนเอา
โอ้ยจะไปลบหลู่เขาทำไมอ่ะ
เอิร์ธจัดเลย
เฮ้ยอย่าลบหลู่เขา
โอ้ยยาวยาวไม่เอาไม่อ่าน
เฮ้ย
ไม่ได้
เอ็ม
แป๊บนึงดิอะ
กูไม่อ่าน
ขอไปอ่านก่อนได้ไหม
ไอ้มันมีทางนี้อีกอะเนี่ยทางยาวทางยาว
เฮ้ย เอ้าลืมเราลืมเหรอ เฮ้ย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 ของหาย
เฮ้ย
Escape เหรอ
ดูมัดเอฟเอเทป คุณหนี เอฟแปลว่าหนีมัดแปลว่าอะไรมัส
รู้แล้วใน PD ก็เล่น เอาเฮ้ยรหัส เฮ้ยระเบิดระเบิด
จดหมาย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะใช่เหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรหัสเป็นร้อยจะให้กูใส่เนี่ยนะ
ใส่4159ใส่ก่อน
เฮ้ยเพดานเพดาน
เอ้ารหัสไม่ใช่
เฮ้ย
ใช่เหรอ อะไรเพดาน
เฮ้ยเพดานมันจะค่อยๆลดกดรหัสให้ถูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เฮียเฮียเร็วเร็วเร็ว
เออยังไงก็ตาย
หมอบ
สัตว์ยังไงก็ตาย
รหัสแม่งเบอร์อะไรเหี้ยโอ้โหเฮ้ยกดออกกดออกกดออกดิกูมองไม่เห็น
เฮ้ยกด 903หมอบ
ขนาด
กูบอกแล้วกูเด็กเกรียน
7
กูออกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
กะกะกะกูคุย
เกียนจริงนะ โอ้ออมสิน เราผ่านกับดักต่างๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ยทางนี้เข้าไปยัง
อีกห้องนึงว่ะ
แล้วแต่
สิน
อ้าวเฮ้ย
ตรงนี้ยังดิ
โอ้โห
เฮ้ย ของหายแล้วโอ้เลือด
ชิต
เฮ้ยทางนี้เราเข้ามาแล้วนะเว้ยแล้วแม่งก็หายไปอีกทีอะว่าทางนี้วะ
อันนี้ที่หาย
อ๋อ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้มีประวัติ
ช่องนู้นนะ อืม
นะ ตะกล้องมึงนำเลยสัตว์
ตอนเล่นกันเจอกับดัก
ไม่เดินเมินไปเลยเมินผ่านไปเลย
กำแพงตรงนี้ปะ
ไม่
ไม่ได้มาสำรวจ
เออ
ก็อันนะ
อันนะ ถ้าเกิดนะ
อยากใส่เพลงในคลิปว่ะทำอะไรดีวะ
เอ้ย
<laughs> เฮีย
นี่ไงเดี๋ยวกูนั่งตรงเนี้ยเดี๋ยวกูใส่คอมให้เป็นแบบดีเจสัตว์
อุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าทุบอันนี้แล้วมันมีเสียงระเบิด
เฮ้ย กู
เข้าใครเข้า
อ้าวโอ้โหมันให้ออกไปเหรอ
ไอ้กูเขาด้วย
ออกไปดิบินไปดิ ติด
มึงอะไปดิ
อ้าว
เอ้า
ไม่มีอะไรให้เกาะบินไปไม่ได้เอ๊ะ
เฮ้ย ภาพดำเฉย
<laughs>
The end.
ไอ้ภาพดำเฉย
Thanks for playing.
กูมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อย่าจบครับ
จบแค่นี้เหรอ
เออกูตายแล้ว
จบแค่นี้เหรอ เอาไอ้สัตว์กูบอกกูมองไม่เห็น
เอ้ยเอ้ยมาเรามาตั้งเพลงจบดีกว่าเนี่ย
โอ้ จบอย่างเงี้ยนะ
ทำอะไรดีอะ
ตึงตึงตึงนั่งเอาเก้าอี้มา
ปิ้ว
ไม่เอาลืม
ล้อมวงดิเล่าเรื่องผีคนละเรื่องเอาไหม
กูไม่มีเรื่อง
โอ้ย เออมีแล้ว
สนุกไหมเนี่ยกูถามจริงเอิร์ธ
สนุกมากแม่กูไม่ทำหรอก
หลบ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 ไม่โดนไม่โดนหรอก
กูเล่นบิ๊กบิวบิ๊กบิวเลย
เออ
แต่ก็กูคุย
อุ้ยไอ้สัตว์
ก็กูคุยคุย
โอ้ โอ้ จม
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
จบแค่นี้นะ
มึงมาอยู่ไฮโซนะ
<laughs> สนุกว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยส้นตีนเอ้ย
โอ้ ย ออมสิน
อะ
ได้โปรดอย่าทำอะไร
ได้โปรดอย่าทำร้ายกัน
ไอ้สัตว์เอ้ย
กัน
เออ
ว้า
โอ้โอ้หลบหลบ หลอดเลยหลอดแล้วหลอดแล
โอ้ยพอแล้วมันก็จะมาลุมฆ่ากู
้ว ไหนอะ หาอะไรทำก่อนจบคลิปกันไหมฮะ
อ่ะไอ้สัตว์แล้วมึงก็ฆ่ากู
ไม่ฆ่าแล้ว แล้วดิจะรีบจบสักทีอยากใส่เพลงอ่ะจ๊ะ
เหี้ย โอ้
เอ้ยอยากเล่าเรื่องผีอะ
ฟุตรถเดอร์
กดรถได้เหี้ยวัดเจ้า
เต็มหน้าเลย
จะให้กูใส่ตั้งหลายรอบอย่างนี้มัน
เป็นไงวัดเจ้า
ไม่ค่อยไหวนะ
ควายธนู เป็นพะโล
กำลังจะวิ่งออกไปเลยมีเสียง
เออไปเป็นดีเจดิ
เฮ้ยกูมีของขวัญมาให้
เก้าอี้เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวตั้งวูดีเจแบบราคัดดีกว่า
ไอ้กูเป็นดีเจให้
เอาดิ เอ
ฮะให้ผมร้องเหรอ จะทำอะไรกัน
ติด
จะทำอะไรกัน
ติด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 
เอ้าจะทำอะไรกันนะ
<laughs> จะทำอะไรกันวะ เพื่ออะไรอ่ะ
จู่ๆก็1 2 3
โอ้โหแล้วเลือดสาดเลย background กูไปหมดแล้ว
เช้านี้เร่งเร้าเอา8 โมงเช้าครับ
เพื่ออะไรอ่ะ
เมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตและตอนนี้ขึ้นครับ ที่จริงไม่อยากกลับมันอยากอยู่ต่อครับแต่ที่ต้องกลับเพราะอยู่ไม่ได้จริงๆ
โย
เมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ผับหนึ่ง
โจ โจ
จังหวัดกำแพงเพชร
โจ
โอ้ไม่ลองกันเลยอะ
โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกโจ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 ทุย
ผมชื่อเอกชื่อเอก
โจโจ ผมชื่อเอก
อันนี้ถ่ายอยู่ปะเนี่ยฮะ
ชื่อเอก
ถ้าอยู่
เอกชื่อเอก ชื่อเอก
โลกกระดูก
ไม่ไงตาย
ไม่สัตว์ไม่ตายเลย
จบฮะจบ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 บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยอีหนู
บายบาย
บาย
เอ้าวิ่งเข้ามาตายเฉย
บ๊ายบายครับหวานแจ้
ไอ้เหี้ย